เอาเอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับเพีย กับอ่า อ่า เอาหาไม้เลี้ยวเพีย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเคครับผม กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับจ่าอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กูด้วยนะครับ กลับมาหาแม่กันนะครับเพื่อนๆ กับคลีโอพัตราของค่าย พี จี สล็อตกันนั่นเอง แต่วันนี้มานี่ทุน ห้าพัน ไอสัตว์ วันนี้กูจะมากระทืบคีโอนะครับพวกมึงโดยงบสูงๆนี้ bet โหดๆแน่นอนนะครับอ่ะก็ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันหน่อย กลุ่ม Lucky Time คืออะไรก็เป็นกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมา หรือได้เทคนิคดีๆมาเขาก็จะมาแชร์นะครับ เราสามารถตามมาเล่นตามไปเล่นเทคนิคได้ทันทีนะครับเพื่อนๆถือเป็นเรื่องดีมากๆเล่นคนเดียวไม่มีทางรู้แน่นอนนะครับ แต่ว่าหลักๆนะครับจะมีสมาชิกแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับ จากเดิมหกรอบกลายเป็นเจ็ดรอบเลย ตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับ ยันสามทุ่มพวกมึงปั่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลย แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ของแบบนี้มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ มาทุนมา ห้าพัน ไอสัตว์ จะซื้อ bet ที่ว่าไม่เคยซื้อนะครับเพื่อนๆ เออ ต่อไป bet ทิ้งก่อน เมื่อวานเล่นเกมใหม่นะครับ อะไรวะ Legend of Pursuit นะครับ เออ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ combo มันดีนะครับ แต่ว่าเหนียวเกลือมากเกมนั้น อ่า นี่ไหลแล้ว ยังไง อือหือ เอไหล ดอกนี้คูณสี่ปะ กด bet ที่ไม่เคยกดนะพวกมึง ปะลองดูห้าสิบ ห้าสิบเท่าไหร่วะสาสามเจ็ดเออ ไปนะครับ เออ สามเจ็ดห้าศูนย์ ปกติกดมาก สองพันสอง ฮึบ ยังไงเพื่อนหมุนแรก เฮ้ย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 โอ้โห โอ้โห ดอกแรกตกดำเลย ต้องกด bet ยี่นะครับ สามสิบกดไม่ได้ bet ยี่พันห้าอ่ะไป เหลือร้อยห้าเอ็ด โอ้โห ตกดำเม็ดแพง ถ้าเรานี้ตกดำก็หมดสิทธิ์เลยนะครับ บวกหนึ่ง โอ้ ยังไงหมุนสุดท้าย ถ้าตกดอกนี้ โอ้โห โอ้โห มิลเดียวไอ้สัตว์ โอ้โห เกือบตกดำแล้วครู โอ้ย ดอกนี้ bet ยี่สิบบวกติด โอ้โห ได้บ่ผมไม่ไหล โอ้ยังใจหายเลยเมื่อกี้อุ้ยแม่มาโอ้ยแม่มา ไหลไหมเอาวายหนึ่ง วายอีกสองโอ้ไม่ได้เจอแม่นานแล้วนะพวกมึง มาอีก มาอีกวายสามคูณยี่สิบเอ็ดโอ้โหถ้ามาตอนท้ายนี่ ระเบิดแน่นะครับยี่สิบห้าแล้วอืมแบบนี้กูชอบติด scatter มาด้วย อือหือเลย โอ้ยสิบห้าตัว สี่พันสามร้อยห้าสิบ หรือเจ็ดหมุนนะซื้อเท่าไหร่วะซื้อไปพันห้าเออแต่ทุนมาห้าพันนะครับ โอ้โหตกดำไม้แรกสามพันเจ็ดคิวโอ้โห scatter โอ้โห วายมารอด้วยดูดิ หกร้อยหกสิบ อ่ะตอนนี้คืนทุนมาแล้วนะเออทุนตั้งต้น ลุ้นอีกสี่หมุนอือหือติดขนนกมาด้วยคิวมาอีกสาม คิวก็เอาแล้ววะงานนี้วายอีกสอง <coughs> โอ้ยไหลไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะเออ สองหกเออสองหนึ่งหกศูนย์ไอสัตว์พูดผิด มาอีกสามหมุนตัวแพงลงหน่อยเฮ้ยอ้าว scatter โอ้ยกูไม่ชอบเลย ในเกมนี้โอ้โหขนนก โอ้โหจะเป็นวายแถวแรกเอเอาเอมาสอง มาอีกสองห้าเจ็ด อืม หกสิบเอ็ดแล้วโอ้โหไอสัตว์เบรกปุ๊บ โอ้ย สองหกแปดสี่โอ้แต่ก็ยังดีนะกดไปพันห้าเอาหมุนสุดท้ายยังไม่จบหรอวะนึกว่าหมดแล้ว โอ้ตอนนี้กำไรห้าพันนะครับได้เก้าพันแปดร้อยแปดสิบสี่กดไปพันห้า โอ้ยถือว่าโอเคเลยไม้นี้แต่ยังไม่สุดนะ เอาไงดีวะกำไรก็ประมาณห้าพันนะนะ โอ้ยถ้ากดอีกไม้ไม่จะตกดำก็เสี่ยงเหลือเกินนะครับ จะทุนเรามาสูงไงเออ อ่ะเป็นไงเป็นกันเรารู้เจ็ดสิบเท่าไหร่ห้าพันไปเลยไอ้สัตว์ครั้งแรกเลย กดขนาดนี้ <coughs> ขอร้องเพื่อน โอ้ยมือสั่นหมดแล้วกูไม้นี้ ห้าพันเลย โอโอเคไปเลยดีกว่าเออลองบวกสามดูมั่งโอ้โหไม่ไหวแล้ว โอ้โหผ่านเฉยกดแพงที่สุดในชีวิตดอกห้าพันดูสิจ่ายเท่าไหร่ <coughs> ถ้าไม่จ่ายนี้บันเทิงเลยนะเก้า เหลือแปดหมุน ขอให้แม่ลงนะเออแม่ลงว่าเดี๋ยวผมไหลยาวๆวายสอง มาอีกสองคูณสิบไหลอีกไหลอีก อ้าวแบบนี้ได้อยู่ scatter ติดมาด้วย มาอีกสองเอาดิคูณสิบหก โอ้โห สามหกเก้าหกนะครับเออกดไปห้าพัน สิบ อืม ไหวมาอีกหนึ่ง เหลืออีกหกหมุน ตัวแพงยังไม่ออกเลยมันนี่ได้แต่ไดปอผม โอ้โหแม่ ทำไมเป็นวายแถวกลาง เอ scatter มาคือจอดนะ มันได้ตัวคูณก็จริงพวกมึง <coughs> ถ้าเป็นถ้าเลือกได้กูเลือกวายนะ เออ เป็นวายซะยังดีกว่า โอ้ย อือหือ ลายสวย scatter พู เฮ้ยหมุนสุดท้าย โอ้โห จ่ายทุเรศมาก แต่ไม่ตกดำแม่งก็บุญแล้วนะครับเพื่อนจบที่ เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบสาม กดไป ห้าพัน โอ้โห ใจหายใจคว่ำเลย วันนี้ตกดำไม้แรกนะครับ ตกดำไม้ สามพันเจ็ดร้อย ถ้าตกดำไม้ไหนนะครับ กูจะไม่เล่นไม้นั้นนะครับ จะเปลี่ยน bet ทันทีเลย ไม่ว่า bet สูงหรือว่า bet ต่ำนะครับ เออ แล้วก็ รอบสองนะครับ กดพันห้าโอ้โห จ่ายดีมากยอมรับว่าจ่ายดีมากแม่มาด้วย แต่ดอกสามกด ห้าพัน bet เจ็ดสิบ โอ้โห จ่ายมาแค่ เจ็ดพันกำไร สองพัน นะครับ โอ้โห แต่ว่าพอแล้วนะครับสำหรับ คี โอ สาม spin แล้วเคยกล่าวไว้หลายครั้งหลายคราวเลยนะ โดยเฉพาะเกม คี โอ นะครับ ให้จบ spin เดียวดีที่สุดถ้าผ่านบวกสี่ติดนะครับเพื่อนๆทหารผ่านกงล้อติดนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันในรอบหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้ เจ็ดนาทีกว่าแล้วกำไรประมาณ เจ็ดพัน นะครับ เออ นี่ไม่สุด คี โอ แต่ยังดีที่จ่ายมานะครับ อ่ะ ก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไร ก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์กันด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ